นะครับสวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับนี่เอาได้กลับสักทีครับไข่เคียวเรานะครับนี่เฒ่าแก่เสร็จงานหมดเรียบร้อยหมดแล้วพี่น้องนะครับเดี๋ยวไปเจอกันอยู่บ่อปิงครับนี่น้องกำลังเดินบทอัดให้ครับอ่าแฮปปี้เก้าครับแฮปปี้แปดแฮปปี้แปดนะครับนี่สิบ speed ครับไอ้หลงครับหลงราชาบอดินสมัยก่อนนะครับนี่นะนี่แหละ เอฟ เอ็น ห้าสองเจ็ด เอส นะครับสิบ speed นี่นี่แหละบอดินสมัยก่อนนี่แหละนี่แหละถ้าอีกรุ่นหนึ่งก็คาดแดงครับต้องมีคาดแดงเลยนี่อีกรุ่นหนึ่งเออมาก่อนนี่เห็นเยอะครับนี่มาแล้วครับมาแล้วมาแล้วย้ายครับย้ายทับย้ายทับมันวันนี้เฒ่าแก่เอาขึ้นเองครับลูกพี่เราหนีไปตีไก่ครับนี่เดี๋ยวก็โทรไปบอกอาจารย์เดี่ยวบอกว่าให้มาทำพรุ่งนี้ครับนี่มาดูครับมาดูน้าอองเอาขึ้นครับเห็นบ่อยแล้วครับพี่น้องแต่ว่าให้ดูอีกนะครับดูเรื่อยๆนะครับอันนั้นผู้จัดการครับผู้จัดการฟาร์มนะครับมาให้กำลังใจผู้จัดการฟาร์มครับนี่ว่าที่ว่าที่ดูการตั้งหลักครับนี่เอารอบนี้เรามาดูเฒ่าแก่ขึ้นครับอันนี้ยกแล้วครับยกแล้วคำแล้วคำแล้วนี่ครับฟึบฟึบแล้วฟึบแล้วเดินครับบัดนี้เดินแล้วครับเดินแล้วเดินแล้วครับเดินแล้วโอ้โหกล้องไม่พอครับใช้คำว่ากล้องไม่พออืมโอ้ขึ้นง่ายครับของน้าอองเนี่ยโอ้น้าอองขึ้นง่ายครับโอ้นิ่มกริบเลยโอ้โหสุดยอดครับสุดยอดเลยนะครับเฒ่าแก่ขึ้นเองให้เห็นเลยครับพี่น้องนี่แหละคือว่าประสบการณ์นะครับนิ่มมากนิ่มมากนิ่มมากนั่นแหละครับนี่เรียบร้อยครับบาดเนี่ยเตรียมตัวกลับครับย้ายถิ่นย้ายฐานบาดเนี่ยนะครับเดี๋ยวเจอกันนะครับนี่ครับมาครับโอ้ยใหญ่ครับโอ้ยลาบจริงครับจำนวนบอกโอเคครับพี่น้องนะครับภารกิจผมยังไม่เสร็จเนาะต้องขี่มอเตอร์ไซค์กลับไปส่งอีกโอ้โหใช้คุ้มจริงเฒ่าแก่เราเนี่ยอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้ต้าเม็คโคสะเมิงด้วยครับพี่น้องทางเพจเนาะนะครับนี่โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ราตรีสวัสดิ์สวัสดีครับผม